วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพอินโฟกราฟิกภาพหนึ่งค่ะ คือเห็นแล้วมันสะดุดตามากเลย หัวข้อหลักเขียนไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป ซึ่งเป็นประโยคที่เราเอ่อได้ยินกันบ่อยมาก จนบางทีก็รู้สึกเฉยๆไปแล้ว
ใช่ครับ ได้ยินบ่อยมาก
แต่ภาพนี้เนี่ยเขานำเสนอออกมาเป็น สาม ขั้นตอนที่ดูเรียบง่าย แต่กลับทรงพลังมาก วันนี้เราเลยอยากจะมาลองแกะกันดูค่ะว่า แก่นปัญญาที่ซ่อนอยู่ในภาพเนี้ย จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ครับผมว่ามันเหมือนเป็น guidebook ภาพสั้น ๆ เลยนะ ที่กลั่นเอาแนวคิดที่อาจจะดูมีแรงบันดาลใจจากพุทธปรัชญามาใช้ แต่ผมว่ามันเป็นสากลมากเลยนะ คือไม่ว่าใครก็น่าจะเชื่อมโยงได้
อืม
ภาพมันแบ่งชัดเจนเลยครับ เป็นสาม step คือ ล้มแล้วลุก ทุกข์แล้วยิ้ม แล้วก็สุดท้ายคือการก้าวต่อไป ซึ่งในแต่ละส่วนเนี่ย โอ้โห มีสัญลักษณ์เล็ก ๆ ซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลย
งั้นเรามาเริ่มที่ส่วนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ล้มแล้วลุก ภาพที่เราเห็นก็คือพระภิกษุ สะดุดล้ม ซึ่งก็เป็นภาพที่ทุกคนคงเคยเจอมากับตัวในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้ดิฉันสะดุดตามากกว่าการล้มนะคะ คือภาพเมล็ดพันธุ์เล็ก ๆ ที่กำลังงอกอยู่ด้านล่าง มันดูเหมือนแบบไม่ค่อยเข้ากับภาพพระที่กำลังล้มเท่าไหร่เลยค่ะ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ล่ะคะ
เป็นการสังเกตที่ยอดเยี่ยมเลยครับ เพราะว่าจุดนี้คือหัวใจของภาพแรกเลย คือภาพนี้กำลังจะบอกเราว่าการล้มเนี่ยมันไม่ใช่จุดจบ
อ๋อ
หรือความพ่ายแพ้ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งบางอย่างต่างหาก แล้วก็มีสัญลักษณ์สำคัญอีกอย่างในภาพนี้ คือธรรมจักรในมือของพระภิกษุ
ค่ะ
ธรรมจักรโดยความหมายแล้วมันคือหนทาง คือการเดินทางของชีวิต ที่น่าสนใจคือธรรมจักรมันไม่ได้หยุดหมุน หรือว่าแตกสลายไปตอนที่ท่านล้มนะครับ
อืม
มันแค่อาจจะสะดุดไปชั่วขณะ การที่ท่านลุกขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่การไปหาธรรมจักรวงใหม่เลยนะ แต่คือการทำให้วงล้อที่อยู่กับตัวอยู่แล้วเนี่ยหมุนต่อไปได้
โห นั่นเป็นมุมมองที่ต่างออกไปเลยนะคะ ปกติเวลาเราพูดถึงการเริ่มต้นใหม่ เรามักจะนึกถึงการล้างไพ่หรือว่าเริ่มจากศูนย์
ครับ
แต่นี่เหมือนกับว่าเราไม่ได้ทิ้งของเก่าไปเลย แค่สานต่อจากจุดที่เราสะดุดไปเท่านั้นเอง
ประเด็นนั้นเลยครับ มันต่างจากแนวคิดแบบเอ่อตะวันตกที่อาจจะบอกว่า fail fast fail forward คือล้มเร็วๆ เพื่อเก็บข้อมูล แล้วก็ไปหาเส้นทางใหม่ที่ดีกว่า
ค่ะ
แต่มุมมองนี้คือการกลับมาสู่เส้นทางเดิมของเราเอง แต่ด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิม และนี่คือสิ่งที่เชื่อมโยงไปยังภาพเมล็ดพันธุ์ครับ
อ๋อ
ความผิดพลาดหรือการล้มเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องลืมหรือฝังกลบนะ แต่มันคือพื้นดินและปุ๋ยชั้นดีเลย ที่ทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาที่อยู่ข้างในตัวเรา ได้โอกาสงอกงามขึ้นมา
อืม
การเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริงจึงไม่ได้เกิดจากการลบอดีต แต่เกิดจากการใช้ประโยชน์จากมัน
เข้าใจเลยว่าทำไมถึงใช้ภาพเมล็ดพันธุ์ มันคือศักยภาพที่รอวันเติบโตอยู่แล้ว การล้มเป็นแค่ตัวกระตุ้น เหมือนการเอาเมล็ดไปฝังดินเพื่อให้มันโต
ใช่เลยครับ
เป็นการเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลวที่ทรงพลังมากเลยนะคะ จากเรื่องแย่ๆกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเติบโตไปเลย
ใช่ครับ มันเปลี่ยนจากคำถามที่ว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉัน ไปเป็นฉันจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง
อืม พอเราตั้งหลักได้จาก step แรกนี้แล้ว ความท้าทายต่อไปก็จะตามมาทันที ซึ่งก็คือความเจ็บปวดที่มันยังหลงเหลืออยู่
ซึ่งก็นำเราไปสู่ภาพส่วนที่ สอง ได้อย่างพอดีเลยค่ะ ทุกข์แล้วยิ้ม แต่เอาจริง ๆ นะครับ ตอนแรกที่ดิฉันเห็นคำนี้ ก็รู้สึกขัดใจนิด
ครับ ผมก็รู้สึกเหมือนกัน
ๆ มันดูเหมือนการบอกให้เรามองข้ามความเจ็บปวดไปหน่อย ในภาพก็ชัดเจนมาก ข้างหนึ่งมีเมฆฝนฟ้าคะนอง มีหัวใจที่แตกสลาย แต่อีกข้างกลับมีพระอาทิตย์ส่องแสง และก็มีพระภิกษุถือดอกบัวนิ่ง ๆ การจะยิ้มให้ความทุกข์นี่มันพูดง่ายแต่ทำยากนะครับ
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากครับ และภาพนี้ก็ไม่ได้บอกให้เราแกล้งทำเป็นมีความสุขหรือกดทับความเจ็บปวดเอาไว้เลย
อ๋อเหรอคะครับ ลองสังเกตสีหน้าของพระภิกษุในภาพดีๆนะครับ ท่านไม่ได้ยิ้มร่าเริงนะ ท่านมีสีหน้าที่สงบนิ่ง ท่านกำลังอยู่กับความทุกข์ ไม่ใช่การหนีมัน
อืม
ท่านเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างสองสภาวะ คือรับรู้ว่ามีพายุฝน และหัวใจที่แตกสลาย แต่ในขณะเดียวกันก็รับรู้ว่าอีกด้านหนึ่งก็ยังมีแสงสว่างและความสงบอยู่
เหมือนเป็นการยอมรับความจริงว่าทั้งสองสิ่งนี้มันเกิดขึ้นพร้อมกันได้
ถูกต้องครับ และสัญลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดในส่วนนี้ก็คือดอกบัว
ดอกบัวในโคลนตม
ใช่ครับ เราได้ยินคำเปรียบเทียบดอกบัวที่เกิดจากโคลนตมกันมาบ่อยแล้ว แต่ถ้าจะให้เจาะลึกลงไป โคลนตมในชีวิตจริงของเรามันคืออะไรล่ะครับ
ก็คงเป็นความผิดหวัง ความสูญเสีย
ใช่ครับ ความเครียด การถูกหักหลัง สิ่งเหล่านี้คือโคลนตมที่เราทุกคนต้องเจอ แต่ธรรมชาติของดอกบัวคือการพุ่งทะยานขึ้นหาแสงสว่าง มันไม่ได้ปฏิเสธโคลนตมนะ มันใช้โคลนตมเป็นฐานในการเติบโตต่างหาก
แต่ในความเป็นจริง คนส่วนใหญ่ก็รู้สึกเหมือนจมอยู่ในโคลนตมนะคะ ไม่ได้โผล่ขึ้นมาเป็นดอกบัวกันทุกคน อะไรคือปัจจัยที่ทำให้คนหนึ่งทำได้ แต่อีกคนทำไม่ได้คะ
ปัจจัยนั้นคือ มุมมองครับ คือการตระหนักรู้ว่าตัวเราคือดอกบัว ไม่ใช่โคลนตม
อ๋อ
ความทุกข์เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นภายนอก แต่แก่นแท้ข้างในของเรายังมีศักยภาพที่จะสงบและงดงามได้เสมอ รอยยิ้มในที่นี้จึงไม่ใช่การแสดงออกทางอารมณ์ แต่เป็นการตัดสินใจที่จะหันหน้าไปหาแสงสว่าง แทนที่จะจมอยู่กับความมืด
อืม
และภาพหยดน้ำที่กลายเป็นไข่มุกด้านล่าง ก็ยิ่งเน้นไอเดียนี้ให้ชัดขึ้นไปอีก
เหมือนกับหอยมุกที่สร้างไข่มุกจากเม็ดทรายที่สร้างความระคายเคืองให้มัน
ใช่เลยครับ ถ้าไม่มีเม็ดทรายเม็ดนั้น ก็ไม่มีไข่มุกที่งดงาม
จริงด้วยค่ะ
ความเจ็บปวดหรือความทุกข์ก็เหมือนกัน ถ้าเราเรียนรู้ที่จะจัดการกับมันอย่างถูกวิธี มันจะไม่ใช่แค่สิ่งที่ทำร้ายเรา แต่มันจะกลายเป็นสิ่งที่สร้างไข่มุกแห่งปัญญา และความแข็งแกร่งจากภายในให้เราได้ มันคือการเปลี่ยนสถานะของความทุกข์ จากตะกั่วให้กลายเป็นทองคำซึ่งเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและการฝึกฝน
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันลึกซึ้งกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การทนทุกข์ แต่คือการใช้ความทุกข์ให้เป็นประโยชน์
ใช่ครับ
เพื่อสร้างสิ่งที่มีค่าขึ้นมา ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้ก็น่าจะนำเราไปสู่ส่วนสุดท้ายของภาพที่กลับมาที่หัวข้อหลัก ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป
ใช่ครับ มันเป็นการเดินทางที่ต่อเนื่องกันมาอย่างสมเหตุสมผลมาก พอเราผ่านการล้มแล้วลุก ซึ่งทำให้เราได้ปัญญาจากการเรียนรู้ความผิดพลาด
ค่ะ
และผ่านการทุกข์แล้วยิ้ม ที่ทำให้เราได้ศรัทธาในความแข็งแกร่งของตัวเอง พอมีสองสิ่งนี้แล้ว เราก็พร้อมที่จะก้าวต่อไป
ในภาพสุดท้ายนี้เราเห็นพระภิกษุกำลังเดินมุ่งหน้าไปยังภูเขาแล้วก็พระอาทิตย์ที่กำลังขึ้น พร้อมข้อความว่าก้าวต่อไปด้วยศรัทธาและปัญญาคำว่าศรัทธาในที่นี้อาจจะเป็นคำที่หลายคนตีความต่างกันไปนะคะ มันจำเป็นต้องเป็นความเชื่อทางศาสนาหรือเปล่าคะ
ในบริบทนี้ผมมองว่าศรัทธาคือความเชื่อมั่นที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ตรงครับ
อ๋อประสบการณ์ตรง
ครับผม มันไม่ใช่ศรัทธาที่ล่องลอย แต่มันคือศรัทธาที่หามาได้ จากการที่เราเคยล้มแล้ว และพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นแล้วว่าเราลุกขึ้นมาได้
อืม
มันคือศรัทธาที่เราเคยเผชิญความทุกข์ แล้วก็ผ่านมันมาได้เหมือนกัน มันจึงเป็นความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และในกระบวนการของชีวิต
ค่ะ
ส่วนปัญญาก็คือความเข้าใจที่ตกผลึกจากบทเรียนเหล่านั้นทำให้การก้าวเดินครั้งต่อไปของเรา มันไม่ใช่การเดินแบบสุ่มสี่สุ่มห้าอีกต่อไป
เหมือนกับที่มีเข็มทิศนำทางซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ด้านล่างของภาพนี้พอดีเลย
ใช่ครับ
เข็มทิศนี่ก็น่าสนใจนะคะ มันไม่ใช่แผนที่นะ
ครับ
คือแผนที่จะบอกเส้นทางที่ชัดเจน แต่เข็มทิศมันแค่ชี้ทิศเหนือให้เราเฉยๆ มันหมายความว่าเรามีแค่หลักการนำทาง แต่เส้นทางจริงๆ เราต้องหาเองอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ ปัญญาและศรัทธาที่เราสั่งสมมาก็เหมือนเข็มทิศนั่นแหละ มันคอยบอกทิศทางภาพรวมให้เรา
อืม
แต่ระหว่างทางเราอาจจะต้องเจอภูเขา หุบเหว หรือแม่น้ำซึ่งเราต้องใช้ปัญญาเฉพาะหน้าในการหาทางข้ามไปเอง เข็มทิศทำให้เราไม่หลงทางโดยสิ้นเชิง แต่ไม่ได้ทำให้การเดินทางง่ายขึ้นเสมอไป
ค่ะ
และภาพพระอาทิตย์ขึ้นก็เป็นสัญลักษณ์สากลที่ทรงพลังมาก มันคือความหวัง คือการเริ่มต้นใหม่ คือการยืนยันว่าไม่ว่าค่ำคืนจะมืดมิดแค่ไหน แสงสว่างของวันใหม่ก็รอเราอยู่เสมอ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปการเดินทางทั้ง สาม ขั้นตอนนี้ได้ว่า มันคือกระบวนการสร้างเครื่องมือจากข้างใน เริ่มจากการเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นบทเรียน
ครับ
จากนั้นก็เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความแข็งแกร่ง
อืม
และสุดท้ายก็นำเอาบทเรียนและความแข็งแกร่งนั้นมาหลอมรวมกันเป็นเข็มทิศเพื่อใช้ในการเดินทางต่อไป
ครบถ้วนเลยครับ แล้วมันทำให้ประโยคที่ว่า ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป มีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลย
จริงด้วยค่ะ
มันไม่ใช่แค่การบอกให้เราเดินไปข้างหน้าแบบเอ่อสังกตาย แต่เป็นการชี้ให้เห็นถึงวิธีการที่จะเดินต่อไป อย่างผู้ที่มีปัญญาและมีความหวัง ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นจากประสบการณ์ของเราเอง
สิ่งที่ดิฉันคิดตามแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจก็คือ ภาพนี้มันนำเสนอชีวิตเหมือนเป็นวัฏจักรที่ต่อเนื่อง เราอาจจะไม่ได้ผ่านสามขั้นตอนนี้แค่ครั้งเดียวในชีวิต แต่เราอาจจะต้องเจอมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ใช่เลย
เราอาจจะล้มอีก ทุกข์อีก แต่ครั้งต่อไปเราจะมีเครื่องมือแล้วก็มีเข็มทิศที่ดีขึ้นกว่าเดิม
ถูกต้องเลยครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปที่สัญลักษณ์หลักทั้ง สาม อย่างที่เราคุยกันมา
ค่ะ
ทั้งเมล็ดพันธุ์ที่งอกงาม ไข่มุกที่เกิดจากความระคายเคือง และเข็มทิศที่ชี้ทิศทาง ทั้งหมดนี้มันพูดถึงธีมเดียวกันหมดเลย คือการเปลี่ยนแปลงหรือ transformation
อ๋อ การเปลี่ยนแปลง
ครับ การเปลี่ยนจากสภาวะหนึ่งไปสู่อีกสภาวะที่ดีกว่าและแข็งแกร่งกว่าเดิม เป็นเหมือนชุดเครื่องมือทางความคิดที่ภาพนี้มอบให้กับเราทุกคนเลยครับ
เป็นภาพที่ดูเผินๆเหมือนจะเรียบง่ายนะคะ แต่พอได้มาเจาะลึกกันแล้ว กลับแฝงปรัชญาการใช้ชีวิตเอาไว้ได้อย่างครบถ้วนจริง ๆ ก่อนที่เราจะจบกันวันนี้ สัญลักษณ์เข็มทิศในภาพสุดท้าย ยังทำให้ดิฉันเกิดคำถามบางอย่างขึ้นมาค่ะ
น่าสนใจครับ ลองดูที่เข็มทิศในภาพอีกครั้ง จะเห็นว่ามันไม่ได้ชี้ไปแค่ทิศตะวันออก ซึ่งเป็นทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้น
ใช่ค่ะ มันชี้ไปทุกทิศเลย
ครับ มันชี้ไปครบทุกทิศทาง ทั้งเหนือใต้ออกตก ซึ่งตรงนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดส่งท้ายครับว่า ในเมื่อการเดินทางของชีวิตนั้น มุ่งไปข้างหน้า สู่วันใหม่ทางทิศตะวันออกเสมอ แต่จะมีปัญญาหรือความเข้มแข็งอะไรซ่อนอยู่บ้าง หากเราลองหยุด แล้วหันกลับไปมองอดีตที่ผ่านมาทางทิศตะวันตก หรือลองสำรวจความเป็นไปได้อื่น ๆ ในชีวิตทางทิศเหนือและใต้ ก่อนที่จะกลับมาเดินบนเส้นทางหลักของเราต่อไปอย่างมั่นคงและเข้าใจโลกกว้างกว่าเดิม